สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoCraze Garage ช่องที่นำเสนอข่าวสารรีวิวและรายละเอียดรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Suzuki รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัย ฟีเจอร์ครบครันและเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล Suzuki สองพันยี่สิบหก มีรูปลักษณ์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวและสปอร์ต ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์และไฟท้ายดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เส้นสายตัวรถเรียบหรูและเข้ากับกระจังหน้าขนาดใหญ่เพิ่มความมั่นคงและดุดัน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ทำให้รถดูโดดเด่นและมีสไตล์ กระจกมองข้างและหลังคาสีตัดกันช่วยเพิ่มความสวยงามและความทันสมัยให้ตัวรถ การออกแบบภายนอกเน้นทั้งความสปอร์ตและความหรูหรา เพื่อให้เหมาะกับคนรุ่นใหม่และครอบครัวที่ต้องการทั้งความสะดวกสบายและสไตล์พร้อมกัน ภายในห้องโดยสารของ Suzuki สองพันยี่สิบหก กว้างขวางและสะดวกสบายเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงรองรับการปรับไฟฟ้าสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้า หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลางคอนโซลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงให้เสียงชัดเจนและสมจริง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนช่วยให้ทุกที่นั่งเย็นสบายเท่าเทียมกัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมระบบมัลติมีเดียและหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลช่วยให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัย การออกแบบภายในเน้นการใช้งานง่าย วัสดุหรูหราและสบายพร้อมช่องเก็บของและพื้นที่จัดเก็บสัมภาระครบครัน เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ด้านสมรรถนะ Suzuki สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลหลายขนาด ให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล เกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมชาติทำงานราบรื่นและช่วยประหยัดน้ำมัน ระบบช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลังช่วยให้การขับขี่นุ่มนวล ลดแรงสะเทือนจากถนนขรุขระระบบพวงมาลัยไฟฟ้าช่วยให้บังคับเลี้ยวง่ายและแม่นยำ ระบบเบรกมีประสิทธิภาพสูงพร้อมระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี เพื่อความปลอดภัยสูงสุดการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองราบรื่นและมั่นใจแม้ต้องเจอสภาพถนนไม่เรียบหรือเส้นทางไกล Suzuki สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยครบครัน เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control และกล้องรอบคันช่วยให้การจอดและถอยรถเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติและเซ็นเซอร์รอบคันเพิ่มความมั่นใจ ฟีเจอร์อำนวยความสะดวกอื่นๆ ได้แก่ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่มกด ระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้า และพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางปรับเพิ่มได้ตามต้องการ สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ทันสมัย ฟีเจอร์ล้ำสมัยสมรรถนะยอดเยี่ยมและความปลอดภัย Suzuki สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจรูปทรงภายนอกสปอร์ตและทันสมัยภายในกว้างขวางและสะดวกสบายระบบเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันและสมรรถนะเหมาะสำหรับทุกการเดินทาง ฟีเจอร์ความปลอดภัยและเทคโนโลยีครบครันช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกเส้นทาง ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อรับข่าวสารและรีวิวรถใหม่ล่าสุดก่อนใคร แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ